ไปแล้ว น่าจะกลัวผมไปเลย หรือทำขวัญอยู่ก็ไม่รู้ มาช้าปรับแพ้ ต่อให้ไม่ปรับเขาก็ไม่ชนะหรอกครับ สู้ผมไม่ได้หรอกเพราะว่าด้อมผมอะ เก่ง ด้อมผมอะรวยๆทั้งนั้นทำธุรกิจค้าแกบอย่างเงี้ย ค้าแกบขายขี้หมูอย่างเงี้ยมีแต่คนรวยๆ ขายแกบขายขี้หมูมีแต่โอ้โหเจ้าของโกดังขังขี้วัวอย่างเงี้ย เขาไม่น่าจะกล้าสู้กับผมหรอกครับ ไม่น่าจะมาแล้วมั้งครับมันเลยเวลามาแล้วเนี่ย6 นาที เลยเวลามาแล้วครับ6 นาที7 นาที เราให้เวลาถึง6 โมงนะครับ ถ้าไม่มา ถือว่า ปรับแพ้นะครับ ก็อย่ามาเรียกร้องทีหลังนะครับ แค่เห็นผมก็กลัวแล้วจริงๆเขาจะสู้อะไรผมได้แล้ว6 โมง อ๋อฮะก็6 โมงไงก็ถึงเวลา6 โมง ถ้าไม่มาก็ ปรับแพ้ เราก็ชนะ แบบไม่ต้องลงมือลงแรงอะไรเลย ใช่ แล้วก็รอดู คุณหนิงกับ มุกดา ใส่ชุด แต่งหน้านกแก้วนกขุนทอง ไปเต้นอยู่ที่ หน้าเซเว่น ไม่น่าจะมากันแล้วทุกคน ช่วงนี้ก็ฟังเพลงไปก่อนนะ การคือคนแบบว่า สนะแบบใสๆสนะแบบว่าแบบ วันนี้
วันนี้
วันนี้ เราโดน
เราโดน
แม่กับเพื่อน
แม่กับเพื่อน
เท
เท
ไม่มา PK
ไม่มา PK
ไม่มีใครอ่านไลน์เลย
ไม่มีคันอะไรเลย
ได้ เราเศร้า
เราเศร้า
เราเศร้าเลย
เราเศร้าเลย
ใช่ เพราะว่าเราโดนผิดนัด
เพราะว่าดอผิดนะ
เพราะว่าโดนผิดนัด
เพราะว่าดอผิดนะ
ใช่
ค่ะ
เราต้องทำยังไงเราตามเขาไม่ได้เลยและทีนี้พอเราจะตามเขาเราพิมพ์ไปบอกเขาแล้วว่าจะไลฟ์ไหมครับจะแข่งขันกันไหมครับ
Welcome ไซไซ
แต่ว่าเขาก็ไม่ตอบไม่แบบว่าไม่มีใครตอบเลยสักคนเขาน่าจะทำธุระกันแล้วทั้งสองคนโดยที่ทิ้งให้เรารอที่ไลฟ์อยู่แค่คนเดียวเพราะฉะนั้นการไลฟ์ก็จะไม่เกิดขึ้น การแข่งขันก็ถือว่าเราชนะ เข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
โอเคเก่งมาก
จริงเหรออีหลีอ๋อไม่เข้าใจคิม
เยี่ยม อีหลี อีหลีอีหลี
ไม่เข้าใจ
เอา เก่งมาก
你说了什么？
คุณพูดว่าอะไรนะ
ก็คือว่าอัน เฮามีนัดเนาะ เฮามีนัดกับอันเอื้อยหนิงกับมุกดาแม่นบ่มื้อนี้ เฮามีนัดแล้วบัดนี้เฮาสิแข่งกันที่นัดกันนี่ว่าวังประมาณ5 โมงแลง5 โมงครึ่งนี่ล่ะบ่เกินนี้ ประมาณ5 โมงครึ่งละบาดนี้ เฮานัดกันแล้วเรียบร้อยแล้วว่าเฮาสิมาอันแข่งขันกันน่ะนะ มาแข่งกันบาดที่นี่ฮอดเวลา เราทั้งสองคนผัดบ่มาแหม บ่มาตามนัดนั่นแหมเฮาก็เลยเอ้า คือบ่มาวะ คืองงแท้วะเฮาก็เลยทักอันไปถามเพิ่นว่ามื้อนี้สิไลฟ์บ่ครับ เฮาสิไลฟ์สิแข่งกันคือจังบ่ไว้ในตอน
อีหยังวะ
วันศุกร์บ่คือจังว่าเฮาไปเอิ้นเพิ่นน่ะนะแต่ว่าเพิ่น บ่มาแหมเพิ่นบ่ตอบเลยทั้งสองคนเลย
ตอนนี้ ผู้อีสานแล้ว อีหยังวะ
ใช่ แล้วทีนี้เนี่ยพอเราเรียกเขาไม่มาแล้วเนี่ยเขาไม่มาเราก็เลยรู้สึกว่า เราจะทำยังไงต่อดี เราจะไม่แข่งเหรอหรือว่าเรากลายเป็นคนชนะโดยปริยายแล้วทีนี้เราไม่มั่นใจเลยว่าสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้คือเราชนะแล้วหรือเปล่าเนี่ย ไข่นุ้ยเข้าใจใช่ไหม
อีหยังวะไม่เข้าใจ
ไอ้น้องนุ้ย นุ้ยไม่เข้าใจหรือ
You teach me พี่เข้ม you teach me อีสาน
มื้อนี้
Money
บ่ม่วน
ปงอน
เพราะว่า
โพวา
ย้อนว่า
งอนว่า
ถูกทิม
ทึบทิ้ง
แปล วันนี้ไม่สนุกเพราะว่าโดนทิ้ง
แปล
今天并不好玩，因为我被抛在后面了。
谁把你抛在后面了？
ใครทิ้งคุณไว้ข้างหลัง
อันคนที่ทิมก็คือเว้าไปก่อนหน้านี้เนาะว่า คนที่ทิมก็คือแม่กับหมู่ ทิมไว้ แปล คนที่ทิ้งคือแม่และเพื่อนของฉัน ไม่มาตามนัด
离开的人是我的母亲和我的朋友，他们没有出席预约。
We can so power.
แต่ว่าไม่เป็นไรนะ เราเข้าใจ เพราะว่าในวงการนี้เราค่อนข้างที่จะเก่งกว่าเขาทั้งสองคน
但没关系，我们理解，因为在这个行业我们比他们都好一些。
เขาเลยอาจจะเกิดอาการกลัวเลยไม่กล้ามาแข่ง ก็เป็นได้
因此他可能会害怕而不敢去竞争。
他们怕输掉，
พวกเขากลัวแพ้
ใช่ไหม
ใช่ เราแข่งกันไหม
เราแข่งกันไหม
อืม แข่งไหม
อะ อะไร
PK
PK V
มา
โอเค
ตอนนี้เป็นเวลา 15 นาฬิกา เอ้ย 17:56 นาที